โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตฟังก์ชันการทำงาน Data Mining นะครับบน Excel นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราเปิด SQL Server ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ Microsoft SQL Server Management Studio นะครับ 2008 ก็ในช่อง Server Type นะครับ เราก็จะใช้ Analysis Service นะครับ ในช่อง Server Name นะครับ ก็จะใช้ localhost นะครับ ก็ทำการ connect ไปนะครับ โอเคครับ ก็หลังจาก connect เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาที่ Microsoft Excel ของเรานะครับ ก็ในหน้าต่างนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอัตราการแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อ US ดอลลาร์นะครับ ก็ในช่องราคาสูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นคลาสนะครับในที่นี้ โอเคครับ เรามาเริ่มกัน ก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อ SQL เมื่อกี้นะครับ ที่เราเชื่อมต่อ ก็ไป connect นะครับ กดที่ new ครับ ครับ ตรงช่อง server name นะครับ เมื่อกี้เราใส่ localhost ลงไปนะครับ ในที่นี้เราก็ใช้ localhost เหมือนกันนะครับ ครับ ต่อมาช่อง catalog name นะครับ เราก็จะใช้ DMA นะครับ นี่ครับ กดโอเคครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็เป็นไรครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้ฟังก์ชัน Data Mining กันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราทำการคลุมข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับนะครับ ก็เราจะสาธิตการ classify นะครับ กด next ครับ next ครับ ก็คอลัมน์ที่เราจะใช้การวิเคราะห์นะครับ ก็เราก็จะเลือกนะครับ นี่ครับ ก็จะมีคอลัมน์ขึ้นมาครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์อัตราขายถัวเฉลี่ยดูนะครับ ก็ในช่องนี้เราก็จะติ๊กอัตราขายถัวเฉลี่ยออกนะครับ แล้วก็ช่องนี้ออกด้วยนะครับ เราลองกด next ดูครับ ครับในช่องนี้ก็จะใส่เลข0ไปนะครับ กด next นี่ครับ finish ครับ ฟังก์ชันก็จะทำการ classify ขึ้นมานะครับ ครับก็จะได้หน้าต่างอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ ก็ การวิเคราะห์นี้นะครับ ก็จะมี แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม นะฮะ ก็จะมีกลุ่มตั้งแต่หลังวันที่ 12 เอ้ย วันที่ 25 สิ <laughs> วันที่ 25 นะครับธันวา ตั้งแต่ 5 โมงกับกลุ่มที่เลยหลังวันที่ 25 ไปนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีดังนี้นะครับ มี value ก็มีจำนวนเคสนะครับว่า ตามค่านี้นะครับ มีกี่เคสทั้งหมดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ครับ ก็ตามนี้นะครับ อย่างผลง่ายๆนะครับ ก็อย่างเราดูนะครับ ก่อนวันที่ 25 นะครับ เวลาประมาณ 5 โมงโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ ค่า อัตราขายถั่วเฉลี่ยนะครับ ที่มากกว่า 30 บาทนะครับ 30.78 บาทเนี่ย มีทั้งหมด 23 เคสนะครับ แล้วก็ พอดี 30.53 บาทนะครับ มี 11 เคส นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็นี่นะครับ 61.0 นะครับ ก็ต่อมาครับ ก็จะคล้ายกันนะครับ แต่อันนี้กลุ่มนี้นะครับ จะเป็น หลังวันที่ 25 นะครับ นี่ก็ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมา ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการสาธิตการ classify ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ